สวัสดีค่ะ วิ่งวันที่3แล้วนะคะ ก็ เหมือนกำลังจะแบบ ตื่นทุกเช้าทุกเช้าขึ้นมาวิ่ง วันนี้ ไปวิ่งกันเลยนะ ไปค่ะ ครบแล้ว แต่ว่าเสื้อตัวนี้ไซส์ S นะ ก็ยังฟิตอยู่นะ ปกติก็ ไซส์ S โอ้ย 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 โอ้ยหยุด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  ควรเจ็บไปหมดเลย โอ้รอยขวัญรอยข่วนนะ วันนี้วิ่งตื่นมาเช้ากว่าเมื่อวาน เมื่อวานตี 5:30วันนี้ตี 5โอ้ย หมานี่แหม หักมา วันนี้มาตี 5:15 นาทีแล้วก็วิ่งเสร็จแป๊บเดียว ก็ได้แผลไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามี หมาน้อยๆมาวิ่งเล่นด้วยตั้ง 3-4 ตัว 1 2 3 4 ก็ ร่างกายจะค่อยๆปรับตัวความอยากที่จะวิ่งเราก็จะค่อนข้างมากขึ้น เหมือนโรคจิตมันก็ไม่ตื่นเนาะ ปกติจะวิ่งตี 5:30ตอนนี้ก็วิ่ง พรุ่งนี้อาจจะเป็นตี 5เนาะ ถ้าใครสนใจจะมาวิ่งด้วยกันนะ ไปวิ่งพร้อมๆกัน แล้วก็ทักทายอัดคลิปมาโชว์กันด้วย โชว์คลิปเพื่อเอาไว้เตือนตัวเองว่า วันหนึ่งฉันก็วิ่งนะ แล้วสักวันหนึ่งคุณจะรูปร่างและสุขภาพดีอย่างที่คุณต้องการ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการออกกำลังกายวันที่ 3 ตอนเย็นนะคะ วันนี้มีสมาชิกเพิ่ม เดี๋ยววันนี้มืดแล้ว ไปวิ่งกันเลยดีกว่าค่ะ มา